หลายคนบอกว่าเริ่มใช้คนละครึ่งไปแล้วนะคะ แต่วันนี้รายการก็ชวนคุยกันเรื่องคนละครึ่งเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องของบัตรทองคนละครึ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเรื่องบัตรทองจริงๆเป็นปัญหาที่เรื้อรังมาต่อเนื่องนะคะ มีผู้ใช้บริการค่อนข้างเยอะ แต่ขณะเดียวกันค่ะ โรงพยาบาลก็ขาดสภาพคล่องด้วย จนล่าสุดก็เป็นกระแสข่าวอีกแล้วนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ก็ออกมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสปสช.กันด้วย วันนี้วิเคราะห์เรื่องนี้กันกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยนะคะ คือก่อนหน้านี้มีปัญหามาอยู่แล้ว พอมารอบนี้มันหนักถึงขนาดที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องมาทวงให้ปฏิรูปเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับที่ต้องมาถึงจุดที่ต้องปฏิรูปกันเพราะว่าปัญหาแบบนี้วนมาทุกปีนะครับทุกๆปลายปีจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณไม่พอก็เลยทำให้บุคลากรเขาสะท้อนผ่านการประชดประชันว่าตอนนี้มีโครงการคนละครึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่รัฐออกเงินให้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ประชาชนออกเงินครึ่งหนึ่งบัตรทองเนี่ยจริงๆบัตรทองต้องจ่ายค่ารักษาเต็มจำนวนนะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่คุณหมอเขาพูดกันก็คือเหมือนกับโรงพยาบาลต้องออกค่าใช้จ่ายในการรักษาครึ่งหนึ่งแล้วก็สปสช.จ่ายมาอีกครึ่งหนึ่งก็เลยกลายเป็นบัตรทองคนละครึ่งหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาชวนดูกันในหลายประเด็นเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมามีในเรื่องของปมทั้งในเรื่องการเบิกจ่ายงบผู้ป่วยในที่ลดลงในช่วงปลายปีนะครับล่าสุดก็จะมีในเรื่องของดราม่าเกี่ยวกับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะที่บอกว่าสปสช.เป็นหนี้หลักล้านแต่ว่าโอนมาหลักร้อยก็ทำให้ตกใจว่าโหยอดหนี้หลักล้านแต่ทำไมสปสช.โอนมาแค่หลักร้อยเนี่ยมันเป็นสาเหตุจากอะไรรวมถึงในเรื่องของการสุ่มตรวจเวชระเบียนที่บอกว่าจะสุ่มตรวจสิ่งที่คุณหมอทำการรักษาเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าเวชระเบียน
ค่ะ
3% แต่ว่าจะเอามาหัก เงินถึง 100% ในอื่นๆอีกในเวชระเบียนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้ผิดพลาดแต่อาจจะหักเงินตรงนี้รวมไปด้วยเนี่ยความไม่เป็นธรรมเหล่านี้ในการบริหารงานเลยจุดกระแสให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องออกมาเรียกร้องว่าจะต้องกู้วิกฤตโรงพยาบาลอาจจะต้องมีการปฏิรูปสปสช.เราลองประมวลความวุ่นวายที่เกิดขึ้นระหว่างโรงพยาบาลกับสปสช.ในช่วงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูครับ กู้วิกฤตโรงพยาบาลต้องปฏิรูปสปสช.ข้อความบนแผ่นป้ายที่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขจากโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศออกมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องงบประมาณผู้ป่วยในที่ลดลงจนส่งผลให้โรงพยาบาลหลายแห่งขาดสภาพคล่อง ขณะที่แต่ละฝ่ายทั้งสปสช.และโรงพยาบาลยืนยันข้อมูลในมุมของตัวเองต่างกันโดยสิ้นเชิง ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในที่โรงพยาบาลได้รับจากสปสช.ขึ้นอยู่กับค่า Adjust RW ตัวคูณที่สะท้อนความซับซ้อนของโรค ซึ่งล่าสุดสปสช.ประกาศปรับลดอัตราฐานจ่ายจาก 8,350 บาท เหลือเพียง 6,000 ถึง 7,000 บาท โรงพยาบาลหลายแห่งเตือนว่าการปรับลดนี้ส่งผลโดยตรงต่อสภาพคล่อง โดยเฉพาะโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปที่รับเคสหนักและซับซ้อน มีต้นทุนสูง
ถ้าเป็นโรงพยาบาลในจังหวัดเดียวกัน
แต่ในมุมมองของอดีตรองเลขาธิการสปสช.ชี้ว่ามีโรงพยาบาลเพียง 58 แห่งเท่านั้นที่ขาดทุน ขณะที่เงินบำรุงของโรงพยาบาลทั้งประเทศยังเหลือกว่า 38,000 ล้านบาท
จริงๆแล้วเนี่ยค่าใช้จ่าย ต่างๆเนี่ยที่หน่วยบริการออกมาบอกว่าเราไม่พอเนาะแต่ว่าคือไอ้ตัวเลขที่เราไม่เคยเห็นนะว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายมันเป็นยังไงแต่ส่วนที่เราเห็นก็คือมีการทำข้อมูลมาโดยของเราเรียกกระทรวงสาธารณสุขเนาะก็คือน่าจะสิ้นมิถุนา68นะคะมันมีเงิน ที่เมื่อกี้ท่านสมชายพูดนะมันมีอยู่ประมาณ58แห่งที่เขาบอกว่าเงินเนี่ย ขาดสภาพคล่องก็คือเงินรายรับกับรายจ่ายไม่พอนะคะซึ่งปรากฏการณ์ก็คือว่า844แห่งเนี่ยมีเงินที่ถือว่าเป็นเงิน บริหารจัดการที่เหลืออยู่เนาะในระบบเนี่ยประมาณ 38,249 ล้าน บาท แปลว่านี่คือเงินที่เขาสามารถใช้มาหมุนส่วนในที่ขาดทุนนะคะประมาณ 2,293 ล้าน แปลว่าอะไร แปลว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีส่วนใหญ่ก็คือ800 กว่าแห่งเนี่ยที่เขามีเงินเหลือ
ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนก็แล้วแต่ไอ้บริการสาธารณะที่เป็นบริการของรัฐเนี่ยรัฐต้องทำต้องจัดให้มีเพราะฉะนั้นบริการนี้ไม่ควรมาคิดเรื่องกำไรขาดทุน ผมมองว่ามันเป็นเจตจำนงของรัฐที่จะดูแลประชาชนเพราะฉะนั้นรัฐ ไม่ได้คิดเรื่องกำไรขาดทุนเพราะฉะนั้นต้องสื่อสารไปถึงผู้บริหารโรงพยาบาลในทุกระดับว่าโปรดจงระลึกตอนที่คุณเข้าไปเรียนแพทย์
สำหรับโรงพยาบาลสิ่งนี้คือสัญญาณเตือนว่าระบบกำลังบีบต้นทุนให้แคบลงทุกปี เพราะหลายแห่งต้องใช้เงินบริจาคหรือเงินจากสิทธิข้าราชการมาช่วยหมุนเวียนค่าใช้จ่ายในระบบบัตรทอง ทำให้เกิดคำถามว่าระบบบัตรทองจะยั่งยืนได้อย่างไร
มากกว่า 50% ของ โรงพยาบาลที่มีอยู่ 900 กว่าแห่งตอนนี้ของโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขที่ เงินติดลบ แล้วก็มีเงินบำรุงคงเหลือหลังหักหนี้สินแล้วน้อยกว่า 5 ล้านบาท แต่เงินส่วนหนึ่งที่คิดว่าได้เอามาช่วยทุกกองทุนโดยเฉพาะกองทุนบัตรทองคือเงินบริจาค <laughs> อันนี้ต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณประชาชน เพราะว่าประชาชนเนี่ยเห็นความลำบากของโรงพยาบาลจริงๆ ก่อนที่จะมาถึงการบริหารเงินนะคะ ต้องได้มาซึ่งเงินก่อน ดังนั้นการได้มาซึ่งเงินของแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ มันต่างกัน เหตุที่มันต่างคือเรารักษาพยาบาลคนไข้เหมือนกันเลยค่ะ แต่เราจะต้องไปเข้าสู่ขั้นตอนขบวนการคีย์เคลมซึ่งขั้นนั้นยากที่สุด และขั้นคีย์เคลมนี่แหละค่ะ คือไม้ตาย ที่ทำให้โรงพยาบาลแต่ละโรงได้เงินมากน้อยต่างกัน ซึ่งไม้ตายอันนี้ 60-70% อยู่ที่กองทุนบัตรทอง ถ้าณวันนี้พวกเราไม่ออกมาบอกว่าปัญหานี้มันกำลังจะเกิดขึ้นกับระบบ แล้วเราปล่อยให้ระบบมันล่ม ประเทศไทยเรื่องระบบสุขภาพของประเทศไทยมันจะอยู่ไม่รอด มันแค่นั้นแหละค่ะ
ดราม่าล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะออกมาบอกว่าสปสช.จ่ายหนี้เพียง 122 บาท 80 สตางค์จากยอดที่ควรได้รับ 23 ล้านบาทเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาขณะที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีก็เผชิญปัญหาเดียวกัน จำนวนเงินที่โอนมาน้อยอย่างผิดปกติเมื่อเทียบกับขนาดโรงพยาบาลและค่าใช้จ่ายเฉลี่ยหลายสิบล้านบาทต่อเดือน โรงพยาบาลหลายแห่งระบุว่าเงินที่ควรได้รับถูกหักย้อนหลังหรือใช้กลบลบหนี้จากงบล่วงหน้า
เหตุเกิดขึ้นมาเนื่องจากนะครับสปสชเนี่ย
ด้านสปสช. ยืนยันว่าการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปตามระเบียบเพื่อความโปร่งใสและป้องกันการใช้เงินผิดประเภทแต่กลับสร้างความไม่พอใจและสะท้อนความคลุมเครือในการสื่อสารกับผู้ให้บริการ
นะ จ่ายเงินเหมาจ่ายอะไร ให้กับคลินิก ดูแล
เมื่อรวมกับปัญหาการเรียกคืนเงินย้อนหลังจากออดิต 3% หรือการสุ่มตรวจเวชระเบียนโรงพยาบาลหลายแห่งจึงรู้สึกว่าสปสช.กำลังบริหารเชิงลงโทษมากกว่าบริหารเชิงพัฒนานำไปสู่กระแสเรียกร้องให้ปฏิรูปสปสช.ตอนนี้ยังไม่มีโรงพยาบาลไหนที่ปฏิเสธคนไข้เพราะว่าไม่มีเงินในการรักษานะครับแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ครับคุณบุษรินทร์ถ้าเราไม่สามารถจะจัดการระบบการเงินที่อาจจะดูแล้วดูไม่เพียงพอกับงบสุขภาพในการรักษาโรคของประชาชนคนไทยเนี่ยดูเหมือนจะไม่พอจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่รีบแก้นี่ก็น่ากลัวครับ
ค่ะ อืม ก็เห็นทั้งฝั่งของคุณหมอนะตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ที่ก็เหมือนถกเถียงมีข้อถกเถียงกับทางสปสช.ว่าจะไปลดงบประมาณตรงไหนส่วนไหนแล้วเรื่องนี้แน่นอนมันกระทบกับสภาพคล่องของโรงพยาบาลแต่ว่ามีคำหนึ่งที่อยู่ในรายงานก็คือเรื่องของคำว่า
ครับ
adjust RW อันนี้คือระบบอะไรเขาใช้กันยังไงคะ
ครับ ใช่ครับตรงนี้น่าที่จะอธิบายหรือว่าสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจเพิ่มเติมนะครับเวลาเราดูข่าวสปสช.ว่าเขาเถียงกันเรื่องงบผู้ป่วยในเขาจะพูดถึงค่า adjust RW หรือว่าค่าหน่วยน้ำหนักหรือถ้าเรียกกันภาษาบ้านๆคือค่าแต้มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้นะครับก็คือว่าเวลาการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายของสปสช.จ่ายชดเชยค่ารักษาไปที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะใช้ระบบค่าแต้มครับลองสมมุติง่ายๆนะครับถ้าเราไปร้านอาหารตามสั่งแล้วเวลาเราไปสั่ง
อืม ค่ะ
เมนูอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหรือว่าต้มยำกุ้งเนี่ยในเมนูจะเขียนไว้ชัดนะครับว่าข้าวผัดราคาเท่าไหร่ต้มยำกุ้งราคาเท่าไหร่สมมุติว่าข้าวผัดราคา40 บาทต้มยำกุ้งราคา80 บาทเราก็เอาเงินของเราเนี่ยจ่ายไปใช่ไหมครับ40 80 ตามที่ราคามันเขียนไว้ในเมนูแต่ว่าระบบแต้มมันจะต้องกำหนดออกมาครับว่าข้าวผัดอาจจะจ่าย1แต้มแล้วก็ถ้าสั่งต้มยำกุ้งอาจจะจ่าย2แต้ม แล้วก็กำหนดค่าแต้มอยู่ที่40 บาทก็จะเท่ากันนะครับก็หมายความว่าสั่งข้าวผัด1แต้มก็ข้าวผัดก็คือราคา40 บาทถ้าสั่งต้มยำกุ้งซึ่งอาจจะต้นทุนสูงหน่อยทำยากหน่อยราคาแพงกว่าข้าวผัดก็จะจ่าย2แต้มแต้มละ40บวกกันก็เป็น80 บาทเหมือนกันครับในโรงพยาบาลโรคยากซับซ้อนแต้มยิ่งเยอะครับ สมมุติผ่าไส้ติ่ง2แต้มแต้มหนึ่งอยู่ที่ 8,350 บาท ตอนนี้ปลายปีค่าแต้มมันลดลงเหลือ 6,000 บาทหมายความว่าผ่าไส้ติ่งครั้งหนึ่งโรงพยาบาลเคยได้2แต้มประมาณ 16,000 บาท 8 1 8 1 8 1 8 8 2 16ในค่าแต้มเดิมเนี่ยครับแต่ถ้าลดเหลือแต้มละ
อา
6,000 เป็น 12,000 อย่างเงี้ยมันก็ขาดทุนไป
อืม
ประมาณเกือบ 4,000 บาทอันนี้ก็คือทำให้โรงพยาบาลขาดทุนแล้วนะครับระบบค่าแต้มที่มันเป็นแบบนี้ก็เลยเป็นข้อเรียกร้องว่าถ้าคุณคง ค่าแต้มเอาไว้ที่ 8,350 บาทไม่เปลี่ยนแปลงก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่คำถามก็คือว่าแล้วทำไมมันถึงลดลงในช่วงปลายปีล่ะก็เพราะว่ามันบริหารแบบงบปลายปิดครับ
อืม อืม ค่ะ
งบ
ถามขอถามนิดหนึ่งแบบประชาชนที่แบบไม่รู้ทำไมต้องคิดเป็นแต้มทำไมไม่สามารถคิดเป็นตัวเงินต้นทุนจริงๆได้คะ
เพราะว่าเราใช้ระบบแบบงบปลายปิดครับงบปลายปิดเนี่ยสมมุติว่าผมให้เงินไป100คุณบุษรินต้องใช้ให้พอ
ค่ะ อือฮึๆ
แต่ถ้าไม่พอก็จะใช้ระบบค่าแต้มมาลดค่าใช้จ่ายให้มันลง เคยจ่ายเท่านี้ก็จ่ายน้อยลง
อืม
มันก็เลยเป็นระบบที่เรียกว่า global budget หรือว่างบปลายปิดแต่ทำไมถึงไม่ไปเปิดล่ะเพราะว่าคนต้องมันมีความจำเป็นใช่ไหมครับก็มองว่าถ้าเป็นปลายเปิดเนี่ยคนไข้เยอะๆเดี๋ยวเงินจะไม่พอมันืจะควบคุม
อืม ค่ะ อ ม
งบประมาณไม่ได้ก็เลยต้องเป็นงบปลายปิดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังถกเถียงกันวุ่นวายมากเลยครับว่าในอนาคตปีหน้าเราจะจัดการอย่างไรเราก็ลองไปเช็คมุมมองนะครับ4มุมมองทางภาคการเมืองคุณหมอวีรพันธ์นี่ออกมา
ค่ะ อืม
call out ให้กับบุคลากรทางการแพทย์มาหลายรอบนะครับคุณหมอวีรพันธ์บอกปัญหาว่าเงินบำรุงของโรงพยาบาลเนี่ยมันอาจจะหมดใน2ปีครึ่ง
ค่ะ
ระบบอาจจะอยู่ไม่ได้ถ้ายังไม่แก้ปัญหาเรื่องค่าชดเชยค่าแต้มที่กำลังวุ่นวายกันอยู่ตอนนี้ถ้าแก้ไม่ได้ก็เสี่ยงว่าระบบจะล่มในอีก2ปีครึ่งนะครับทางออกคุณหมอบอกว่านับหนึ่งใหม่ทั้งระบบปฏิรูประบบให้สอดคล้องกับต้นทุนจริงแล้วก็จัดลำดับการใช้งบประมาณที่จำเป็นต่อชีวิตก่อนลองไปฟังคุณหมอวีรพันธ์พูดถึงทางออกครับ
อืม
โดย rate ของการถ่ายออกเนี่ย มันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งมันถ่ายออกไปเรื่อยๆและเงินทั้งก้อนเนี่ยครับทั้งเงินบำรุงทั้งประเทศเนี่ยของทุกโรงพยาบาลเนี่ยมันจะหมดใน3ปี มันจึงเป็นที่มาว่าระบบเราจะล่มใน3ปีเพราะมันจะไม่มีอะไรมา support อีกแล้ว
3 ปีคือปี 71
71 ประมาณนั้นถ้าไม่ทำอะไรเลยนะ เงินบำรุงจะหมด ซึ่งพอผ่านมา5เดือนเนี่ยเราก็เห็นว่ายังไม่ทำอะไรเลย
อืม
ผมจึงนับถอยหลังให้
ครับครับ
ผมจะบอกอีก2ปีครึ่งนะ
ครับ
นั่นเป็นที่มาตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดจากการนั่งเทียน
อืม
แต่มันเกิดจากเงินบำรุง
อืม
ที่หมดไปเรื่อยๆซึ่ง
อืม
ผมคิดว่าถ้าโดย rate นี้อาจจะเร็วกว่า
อืม
แต่ผมพูดนี้ไม่ได้ให้คนตระหนกนะผมพูดเพื่อให้คน ร่วมกันแก้ไข
คำถามก็คงจะเกิดขึ้นแล้วนะครับว่าเอาถ้าเงินไม่พอทำไมไม่เพิ่มงบประมาณล่ะเราลองไปถามมุมมองของพรรคประชาชนนะครับอีก4เดือนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมีการยุบสภาจะมีการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นผู้เล่นสำคัญที่อาจจะมีการนำเสนอนโยบายสาธารณสุข คุณหมอกัญญพัฒน์ก็บอกว่างบประมาณสุขภาพเนี่ยมันถูกตัดซับซ้อนครับเคยไปคุยกับสำนักงบประมาณเวลาสปสช.ของงบเข้ามาเนี่ยมักจะถูกตัดตลอดเป็นเพราะอะไรก็เลยอยากจะตั้งข้อสงสัยเหมือนกันแต่ถ้าพรรคประชาชนมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มงบทางด้านของสาธารณสุขให้เพิ่มมากขึ้นลองไปฟังเสียงคุณหมอกัญญพัฒน์จากพรรคประชาชนครับ
เวลาสปสช.เขาของบประมาณเข้ามาในทางสภาเนี่ยเนาะเราจะเห็นงบขาขึ้นใช่ไหมเขาก็จะขอประมาณแบบมากกว่าที่เขาได้ทุกครั้งสำนักงบอาจจะเคาะ ลดลงไปทุกครั้งซึ่งปกติเนี่ยดิฉันก็จะข้องใจในการทำงานสำนักงบเหมือนกันว่าจริงๆแบบบางทีสสเราจะไม่ค่อยตัดงบสาธารณอยู่แล้วนะโดยทั่วไปนะคะแล้วก็ไม่ทราบว่าสำนักงบถึงตัดงบสาธารณทำไมในเมื่อเป็นสิ่งที่จำเป็นส่วนนี้นิวมองว่าข้อแรกเลย ต้องลีนงบ จากกระทรวงอื่นหรือหน่วยงานอื่นที่ไม่จำเป็นมาลงกับสาธารณสุขที่จำเป็นมากกว่าดีเพราะว่าสาธารณสุขดูแลคนประชากรมากมายเนี่ยนิวมองว่า รัฐต้องเปลี่ยนความคิดว่าในการลงทุนกับสาธารณสุขเป็นการลงทุนกับทรัพยากรมนุษย์แล้วก็เป็นสิทธิ์นะคะไม่ใช่แบบไปสร้างตึกไปสร้างอะไรอย่างนั้นมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะลงทุนกับสุขภาพคนถูกไหมแล้วก็ ยังไงต้องให้งบสาธารณสุขเพิ่มขึ้นแน่นอน
ฟังดูแล้วถ้าคนป่วยไม่ลดลงเราเพิ่มงบประมาณขึ้นไปเรื่อยๆก็น่าเป็นห่วงอีกเหมือนกันนะครับลองไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งจากพรรคเพื่อไทยคือคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีจริงๆคุณหมอก็เป็นคนที่บุกเบิกโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเมื่อประมาณ20 กว่าปีที่แล้วด้วยนะครับก็ต้องกลับไปถามคุณหมอเราว่าเคยคิดไหมว่าวันนี้มันจะมาถึงคุณหมอก็บอกว่างบประมาณปลายปีมันไม่พออยู่แล้วแต่สิ่งที่จำเป็นก็คืออาจจะต้องมีการศึกษาต้นทุน ในการรักษาพยาบาลที่แท้จริงเพราะว่าถ้ามีการทำฐานข้อมูลสุขภาพที่มันครบถ้วนเนี่ยสำนักงบก็พร้อมที่จะให้งบประมาณครับ
เอางี้เอาระยะสั้นก่อน ตอบคำถามจะได้เคลียร์ ถ้าเขาคิดว่า 8,310 ใช่ แล้วทุกคนเห็นพร้อมตรงกันหมดสปสช.ก็เห็นพร้อมตรงกัน ก็บอกมาเลยว่าตกลงถ้าต้องเป็น 8,310 เนี่ยต้องใช้เงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ ถ้าต้องใช้เงินเพิ่มอีก 8,000 ล้าน สปสช.เสนอเข้าบอร์ด บอร์ดเห็นชอบบอร์ดก็เสนอเข้าไปที่กระทรวงที่รัฐบาลของงบกลางอีก 8,000 ล้านมาแล้วก็จ่ายให้จบภายในปีนี้แต่ถามว่าจบปีนี้แล้วปีหน้าเจอปัญหาไหมเจอแน่นอนผมทำนายได้เลยเพราะงบประมาณปี 69 ก็ถูกคำนวณภายใต้การเสนองบประมาณโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลขจริงแล้วก็จะไปเจอตอน กันยายนตุลาคม 69 อีกว่าตัวเลขปลายปิดมันไม่พอตัวเลขไม่ใช่ 8,350 แล้วอาจจะต้องเป็น 9,000 หรือเปล่า คำถามก็คือว่า ตัวเลขนี้มันมาจากไหนไม่มีใครรู้ไงคือคำนวณจากสิ่งที่สะท้อนต้นทุนในปัจจุบัน งั้นสิ่งที่เราอยากเจอเราไม่อยากเจออย่างนี้ไปทุกๆปีไปตลอดชาติ งั้นเราต้องกลับมานั่งแก้ปัญหาเรื่องที่ว่า ระยะยาวคือระบบข้อมูลเกี่ยวกับการ บริการประชาชนในด้านสุขภาพที่เป็นค่าใช้จ่ายที่สามารถจะเชื่อมโยงทั้งหมดสปสช.เองก็ต้องปฏิรูประบบข้อมูลข้างในของตัวเอง
การเชื่อมโยงระบบหรือว่าข้อมูลสุขภาพเนี่ยเป็นความพยายามที่จะทำมานานแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่โรงพยาบาลหลากหลายสังกัดคุยกันไม่ตกสักทีนะครับลองมาดูในยุคของคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจากพรรคภูมิใจไทยมีเวลาแค่4 เดือนจะทำอะไรได้บ้างดูเหมือนว่าจะต้องเร่งในการของงบกลาง 8,000 ล้านบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านครม.สักทีนะครับแล้วก็มองว่าปัญหาเนี่ยมาจากความขัดแย้งระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับสปสช.ที่ต้องเร่งที่จะประสานความร่วมมือกันให้ได้ลองไปฟังสั้นๆนะครับกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ทางหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็คุยกันว่าเราก็จะร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับ ประมาณนั้นเท่านั้นเอง
ข้อสรุปจะไปอยู่ที่บอร์ดเหรอคะหรือว่ายังไง
เรื่องบางเรื่องอย่าเพิ่งไปรีบสรุปนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
คุยกันได้ดีคุยกันแล้ว มีทางออก
ท่านก็ชอบเดินไปแบบนี้หลายครั้งนะครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
อยากจะให้ เป็นเรื่องใหญ่อยากให้ตั้งโต๊ะพูดยาวๆหน่อยว่า
อืม
ปัญหาแจกแจงรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงประชาชนจะได้รับทราบเข้าใจชัดเจนว่าจะไปต่อกันยังไง
อืม
ก็คงต้องลุ้นกันวันที่3พฤศจิกายนซึ่งจะเป็นวันประชุมบอร์ดสปสช.ว่าปัญหาหลายๆอย่างที่คุณหมอสะท้อนเข้ามาทั้งในเรื่องของค่าแต้มในการรักษาผู้ป่วยในเนี่ยขยับให้มันคงที่ได้ไหมแต่ถ้าขยับคงที่ได้งบประมาณจะมาจากไหนล่ะตอนนี้ก็มีข้อเสนอเรื่องเก็บภาษี
ค่ะ อืม อืม
อาจจะเป็นอีกทางออกหนึ่งภาษีสุขภาพเพราะว่าต้องหาเงินมาเติมครับในที่สุด
ค่ะต้องหารายได้แล้วนะคะจะไปแบบว่าใช้เงินอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะด้านหนึ่งการลงทุนกับมนุษย์อย่างที่บอกไปมันสำคัญมากเรื่องของงบประมาณสาธารณสุขก็สำคัญเหมือนกันแต่ดันถูกตัดบ่อยอีกนะคะแล้วก็มีคุณผู้ชมถามมาเรื่องของงบปลายปิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันเหมาะสมจริงไหมที่จะใช้ในระบบสาธารณสุขอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
ครับ โอ้โห เรื่องนี้เรื่องใหญ่เดี๋ยวค่อยคุยกันตอนหน้านะครับก็มีเหตุผลต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลว่าทำไม
เรื่องใหญ่ <laughs> ค่ะ
ผู้ป่วยในอยากให้ปลายปิด
อือฮึๆ
ครับอาจจะเป็นเรื่องเหตุผลการควบคุมงบประมาณที่มีจำกัดนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณวชิรวิทย์ด้วยนะคะที่มาวิเคราะห์เรื่องนี้กับเราค่ะ